บ้านสี่ชั้นหรูเหมือนโรงแรม ห้า ดาว คฤหาสน์น้ำชา ชีรณัฐ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านอยู่ย่านที่ดินแพงในกรุงเทพ ทำเอาเหล่าคนบันเทิงถึงกับหนาวกันทั่วหน้า และแห่ออกมาโพสต์โชว์บิลค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงทะลักเบรกไม่อยู่ ผ่านโซเชียลกันเพียบ ล่าสุดนักร้องนักแสดงแม่ลูกหนึ่ง อย่างน้ำชา ชีรณัฐ ยูสานนท์ มีหรือจะพลาด โดยเจ้าตัวออกมาแชร์บิลค่าไฟเดือนเมษายนเดือนเดียว สูงถึง สามหมื่น กว่าบาทบ้าไปแล้ว โดยแคปชั่นสั้นๆว่า ค่าไฟเดือนนี้เดือนเดียว ผมคือหนึ่งในนั้นครับ ตกใจกันทุกบ้านครับ เท่ากับที่บ้านเลยค่ะ เพิ่มมาจากเดือนที่แล้ว สามหมื่น เขาปล้นประชาชนด้วยกัน เอฟ ที มันเกิดอะไรขึ้นกับกียุคค่าไฟเนี่ย โหดจัง เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันค่ะ สาวน้ำชายังเผยว่า บ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านที่แม่สร้าง บ้านนี้เป็นบ้านที่ค่อยๆสร้าง หลายปีมาก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ คนที่คอยตากแดดดมฝุ่นลุยหน้างานจัดแจง ทุกอย่างคือคุณแม่ บ้านที่มาจากน้ำพักน้ำแรง ความตั้งใจทุกจุด ทุกดีเทล ไม่มีแม่ชาก็คงไม่มีบ้านหลังนี้ ยิ่งช่วงที่ชาท้อง ชายิ่งไม่ได้เข้าไปหน้างานเลย เพราะคือความเสี่ยงเจอคนเยอะ ได้แต่ดูประสานงานผ่านโทรศัพท์ แต่แม่ลุยโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะจะให้บ้านเสร็จทันเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้อง ขอบคุณคุณแม่สำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มอบให้นะคะ Super Mom Can wait for our family home ได้ใช้ชีวิตเป็นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง เรียกว่าแฮปปี้สุดๆ คืออะไรก็ลูกเลยตอนนี้ พัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้าง เรียกว่าหลงเลยค่ะ ยิ้มมาทีหนึ่งก็คือแบบว่าหลงมาก คือเราสามารถจ้องหน้าได้ทั้งวันที่ไม่มีเบื่อเลย คือแค่อยู่ด้วยกันรู้สึกว่าฟินมากๆแล้ว หลงมากเหมือนกันทุกคน คือหลงกันทั้งบ้าน ทุกอย่างจะมาอยู่ที่ลูกหมดเลย เราวางแผนอนาคตให้ลูกไว้ยังไงบ้าง ก็คิดว่านะ ว่ามองที่เรียนไว้แล้วว่าที่ไหนอย่างไร แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจ น่าจะส่งไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็กไปเลย คือด้วยสถานการณ์อะไรหลายอย่าง เพราะว่าเด็กที่เกิดในยุคนี้จะต้องแข็งแกร่งมาก ชีวิตไม่ได้เหมือนกับพวกเราตอนเด็ก คือเขาเกิดมาในช่วงสังคมโซเชียลมีเดียต่างๆ คือมันต้องเลือกดีๆ ก็คือไปอยู่ด้วยเลย ตัดปัญหาไปเลย ก็คือการไปอยู่ด้วยจบๆ พอมีคนแรกแล้ว แบบนี้อยากมีคนที่สองเลยไหม ถามว่าอยากมีก็อยากแหละ คือถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บและได้เลยก็ดี แต่มันก็ไม่ใช่ เพราะคนหนึ่งมันกินเวลาชีวิตเราไปเกือบสองปีทีเดียว แต่ตอนนี้คิดไว้ว่าอยากมีแค่คนเดียวก่อน แต่ในใจลึกๆก็อยากมีอีกสักคนนะ แต่มันก็ไม่ไหวที่จะเคลียร์ เพราะมันใช้พลังงานเยอะ ต้องใช้เวลาของเราไปกับการจะมีน้องมากจริงๆ แล้วก็เกิดจากความกลัวเป็นระยะ ยิ่งเวลาท้องเนี่ย คิดแล้วว่าจะออกมาดีไหม สมบูรณ์ไหม มีปัญหาอะไรไหม อะไรหลายๆอย่าง หลายเรื่องมาก มันต้องคิดเยอะ ตอนนี้เลยขอโฟกัสไปที่น้องคนแรกก่อน ทุกอย่างอยู่ที่ลูกทั้งหมด